สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่าน วันนี้ ขอนำคุณผู้ชม เข้าสู่ ช่อง sahagon sinna มาวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู เหรียญสมเด็จรห้า หลังนารายณ์ทรงครุฑ นะ ซึ่งสร้างจากวัด แหลมแค นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่ทางวัดได้จัดสร้างขึ้น นะครับ นะ เราไปดูกันเลยครับ นะจะส่องกล้องให้ดูนะครับ เห็นแบบชัดๆนะครับ อ่า นี่ครับ เหรียญสมเด็จรห้า หลังนารายณ์ทรงครุฑ เป็นเหรียญหนึ่งที่ ได้มาตรฐานนะเป็นเหรียญที่มีระดับ เกรด เอ เป็นเหรียญได้มาตรฐานอีกเหรียญหนึ่ง นะ อนาคต จะมีราคานะ ท่านว่าอย่างนั้นนะ ดูดู ดูด้านหลังครับ นี่ครับ นารายณ์ทรงครุฑ และมีราหูอมจันทร์ นะ นี่ขนาดอยู่ในขอบพลาสติกเลี่ยมขอบพลาสติกเอาไว้ เพื่อกันน้ำ นะ อ่าเรามาดู ด้านหลังเขียนเอาไว้ ว่า นี่ครับ วัดแหลมแค สองห้าสามหก ดูอีกมุมครับ ดูอีกมุม นี่ครับ ปิยะ มหาราชา นะครับ ปิยะมหาราชา นี่ครับดู ความสวยงาม นะครับชัดเจนนะครับคมชัด คมชัดลึกนะครับ นี่ครับ เหรียญสมเด็จรอห้า หลังนารายณ์ทรงครุฑ จัดสร้างโดย วัดแหลมแคนะเป็น รุ่นแรกและรุ่นเดียวที่ทางวัดได้จัดสร้างขึ้น เหรียญนี้มีผู้รู้ท่านหนึ่งบอกว่า เป็นเหรียญที่มีอนาคตดี มีราคา ราคาจะสูงถึงหลักหมื่นได้นะ อ่า